สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจากสาวพิมพ์อุดร 2UK พี่น้องจ้า สาวพิมพ์มามือนี้ก็สิพา พี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะจำได้บ่สาวพิมพ์ มาเอาไปซื้อ เครื่อง ไอ้ทำความสะอาดลานจอดรถเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นเครื่องดูดแล้วก็ดูดให้เป่าให้มันแห้งพร้อมไปในโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่า มันออกมาได้ดีซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ดีนะ สวยนำเนาะค่ะราคาถูกด้วยนะคะ จวดๆจ้ะพี่น้องเบิ่งไปนำกันค่ะ สามีเป็นคนเป่าเนาะค่ะสาวพิมพ์สิเป็นคนดูดที่ปาก <laughs> พี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์เป็นคนดูดจ้ะ
I am. But luckily we've had the garden working on the garden now. But I know last year you were working with it. So now I'm working with Kim, just working on the garden. So I'll quickly, just a second, I'll turn this off. Stella, I'm just going to turn this off. Sorry, just a minute. I'm just going in the other garden because it's noisy there.
ต่อไปเป็นคอยบานี้พี่น้องเอ้ย หญ้าก็เต็มร่องเนาะค่ะเนาะ พอเสร็จแล้วมันสิเป็นสวยๆแบบนี้มาเบิ่งพี่น้อง นี่คือเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว ยังแต่สิเอา เหลือแต่สิเอาทรายเกลือมาลงนะคะ มาลงตามร่องมันเลยแม่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ให้หญ้าเกิดนะคะเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสาวพิมพ์นะคะเนาะ สาวพิมพ์ก็ขอไปเฮ็ดงานต่อให้มันเสร็จให้มันเรียบมันร้อยก่อนนะคะ ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจ กดไลค์กดเลิฟนะคะพี่น้องค่ะ กดติดตามนะคะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า